สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับตาปอคือเดิมเด้อ วันนี้ก็ครัวตาปอนี่ก็ วันนี้จะมาทำหมูสามชั้นกะปิ พี่น้องเขาเรียกว่าหมูกะปิ อันดับแรกเองก็จะใส่น้ำมันเข้าไปก่อนครับ เราไปทอดหมูกันก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ต้นดูไฟพี่ก็จะใส่หมูเข้าไปเด้อ ไปทอดกันก่อน ทอดหมูก่อนค่ะ ให้หมูมันโอเคก่อน วันนี้ทำหมูชิ้นใหญ่หน่อยนะ แต่ทอดไปทอดมาเดี๋ยวมันก็เล็กเองค่ะ ตอนนี้ก็รอหมูให้มันโอเคแหละ ให้มันสุก ให้มันเซ็ต ให้มันซับนั่นน่ะค่ะ แล้วเองต่อไปก็จะใส่กระเทียมลงไป สักครู่นะคะ โอเคพอ เพราะว่าหมูมันจะกระเด็นนะคะ เองก็ต้องเตรียมพุงค่ะ ถ้าไม่เตรียมพุงตรงนี้ก็จะพองนะคะ สักยังไงก็ผวาน้ำมันค่ะ รอยสักนี่กันเหนียวแต่ไม่กันน้ำมันดอก เดี๋ยวรอฝา ฉันจะปิดฝานะคะ ป๊าบ ปิดเข้าไป เอาละ รอให้เราอุเสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้พอเปิดออกมาหมูเองก็จะชิ้นน้อยเดียวนะคะ กรอบๆ กินแบบสบายๆ ถ้าเวลาเรากิน ฉันเป็นคนกินแบบถ้ามันเยอะมากฉันก็จะเลี่ยน แต่ถ้ามันกรอบๆ ฉันก็จะกินได้นะคะ เอาเท่าที่เอ็งกินได้พี่น้อง เอาทำยังไงก็ได้ให้เอ็งกินได้น่ะ คนอื่นก็แล้วแต่ เพราะเขาไปหากินก็อื่นอยู่แล้ว โอ้ แดง โอ้ เอา มันกระเด็นใส่กู กูขว้างทิ้งนะ กูไม่แดกนะ เอ็งไม่แดกเลยแหละ ถ้ามันกระเด็นบับเนี่ย นี่เหลืองๆ แล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง เอาละ เอาละครับ โอ๊ย โอ๊ย เอาเด้ มึงเอาเด้ มึงสู้กูแน่ หึ มึงจะสู้กูแน่ หึ กูเจ็บแล้วเด้อ นี่ อุ้ย หมูน่ากินจังเลย อันนี้เขาหมักเอาไว้แล้วเด้ หมูเนี่ยในตู้เย็นนี่เขาหมัก เขาจะทอด ฉันเอามาทำกะปิ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเด้อ เอ๊ะโอ๊ยต่อไปเองก็จะไม่รอหมูแล้วเสียเวลา เอาใส่พริกเข้าไปเลยแหละ ฉันจะใส่พริกใส่กะปิเข้าไปเลย ไหนกะปิอยู่ไหน เช็ดกู กะปิโอ้กะปิยังหอมเลยเว้ย ปั๊บ ใส่เข้าไปหน่อยนึงกำลังดี ครับ ใส่กะปิเข้าไปแล้วเราก็จะปรุงเครื่องค่ะ ใส่ผงชูรสเข้าไป น้ำตาลเองนี่ต้องใส่อัศจรรย์หน่อย นี่ใส่เลย1ช้อน พริกนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นเบาหวาน เราต้องให้หวานหนาๆหน่อยค่ะ น้ำปลานิดเดียวพอเพราะว่ากะปิเองนี่มันเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำปลาไปปั๊บอุ๊ย ใส่น้ำปลาขอน้ำมันหอย เขาใส่กันหรือเปล่าฉันไม่รู้แต่ฉันใส่จบป่ะ น้ำมันหอยเซต ซอสที่ฉันชอบที่สุดชอบกินก็ไข่ดาวใส่เข้าไป เอาเสร็จแล้วเองก็จะคนเลคนเลค่ะ โอ้ยมึงอยากกระเด็นใส่กูปะแหละ เป็นคนชอบหมูแบบกรอบๆไปเลยอ่ะแบบ ชิ้นเล็กๆกรอบๆไปเลยอย่างเงี้ย อย่างงี้ก็ยังไม่สะใจตะป้อเด้มันต้องแบบกรอบชิ้นเล็ก พอดีว่าแห่นชิ้นใหญ่โพด พอเสร็จแล้วเองก็จะ ค่อยๆรีดน้ำมันออกค่ะ ปุ๊บ เป็น เอาตรงนี้แหละ โอ้ยเสียเวลาโอ้ยร้อน เดี๋ยว ฉันว่าฉันตักดีกว่า วาบ เขาให้วาบเขาให้ เอาละ ขอน้ำหน่อยหัวหน้า น้ำ1 ขวด
รับ
เนี่ย ใส่ป๊าบเขาให้ คนอื่นทำเปล่าไม่รู้นะแต่ดูตะปอทำไปเรื่อย ครับ คนเลเข้าไปเข้ากัน ค่อยๆคนไปเรื่อยๆพี่น้อง รอหมูน้อยพอดีแหละ เอาละ เอาซอสกะปิ เอาใส่เข้าไปหมูกะปิ เอาละ มา ว้าบเขาให้ คนเลเลย คนเลเลย โอ้โห
กลิ่น
โอ้โห โอ้โหสุดแซ่บ
หอม
สุดแซ่บ ต่อไปเองก็ทิ้ง ซ่อนไม่ทิ้งเก็บยาก หาแนวใส่ก่อน นาย โทษเด้อ ต่อไปเองก็จะใส่ใบมะกรูดเข้าไปค่ะ ล้างก่อนทุกครั้ง เพราะว่าบางทีคนปลูกแล้วหมาไปเยี่ยว ทำไมถามว่าทำไมหมาเยี่ยวสูงแท้ เอ้า มันเขย่งเยี่ยวมันก็สูงแล้วอะ บางทีเขาไปเลี้ยงหมาในคอนโด แกจะรู้ไหมว่าเขาเยี่ยวใส่ใบมะกรูดแก ใส่ไป ปึ๊บ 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 คนเล คนเล แม่ น่ากินไหมล่ะ ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก ใส่เข้าไป โอเคแล้ว ตักใส่จานพี่น้อง ปึ๊บ นี่ หมูกะปิตาป้อ โอเค ไปทำกินกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งดงส่งดาวให้ตาป้อเด้อ โอ้ย โอ้ย เหี้ยร้อนจริง โอ้ โอ้ โอ้ย ลาทำเด้ออย่างงี้เด้อร้อน มา เดี๋ยวรอก่อน ไป ครับผม เราจะลองก่อนเลย เพราะอันนี้มันเหมือนมันไปว่ะ เดี๋ยวตาป้อลองแบบพริกมันก่อน ดี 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 พลอย รสชาติกลมกล่อมเหมือนตลาดย่าโมบ้านเองเลยเฮ้ย กินหมูชิ้นใหญ่ก็ไม่ได้อ่ะ อร่อยพอดีเลยครับผม อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เด้อ หาข้าวกินเด้อพี่น้อง